สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็พบกับรายการชีวิตไปตามดวงเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการ ทำนายคนที่เกิดในปีวอกหรือว่าปีลิงนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีวอกหรือปีลิง ท่านว่าชายหญิงใดเกิดในปีวอกนะธาตุเหล็กชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชายนะครับมิ่งฝันสถิตอยู่ที่ต้นขนุนคนนั้นจะเป็นคนที่พูดจาปากหวานวาจาไพเราะใครเห็นใครรักนะครับหลงไหลในคำพูด ของคนที่เกิดปีวอกปีลิงนะครับแม้กระทั่งต่อหน้าเพศเดียวกันนะก็ยังมักเจรจาที่เขาเรียกว่าอะไรนะผงผางเสียงดังฟังชัดหากอยู่ต่อหน้าเพศตรงกันข้ามแล้วก็จะพูดจาอ่อนหวานอย่างน่าพิศวงชวนให้หลงไหลเลยทีเดียว นะพูดได้ง่ายคือวาจาเป็นเอกสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะครับท่านว่าผู้นั้นจะมีจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นฉลาดเล่ห์เหลี่ยมแพลวพลาวรู้ทันคน แล้วก็จะวางแผนระหว่างการทำงานใดๆนะมักจะไม่ค่อยเก่งแล้วแต่ฉลาดใช้คนการทำงานเองไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ฉลาดใช้คนใจนักเลงเต็มตัวไม่เกรงกลัวใครนะครับ ผู้นั้นชอบในเรื่องของกามารมณ์หมกมุ่นหลงไหลในราคะมากนะมักจะได้เป็นใหญ่ นะมีอำนาจวาสนาด้วยชอบทำตัวเป็นหัวหน้าคนโดยทั่วๆไป สติปัญญาก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับกุศโลบายเล่ห์เหลี่ยมดีมากนะเป็นชายมักจะเจ้าชู้หลายเมียเป็นหญิงมักจะอาภัพเรื่องสามีสักนิดหนึ่งเอาตัวไม่ค่อยจะรอดนั่นเองนะครับมักตกเป็นเมียน้อยของเขานะมีตำหนิหรือว่าแผลเป็นในที่รับแต่มีเสน่ห์นะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยมีเสน่ห์ถ้าเกิดปีลิงปีวอกเนี่ยท่านว่าผู้นั้นเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามักง่ายสักนิดหนึ่งใจร้อนจะทำงานการใดๆเนี่ยมักจะเอาดีแต่ตอนต้นๆนะครับสุดท้ายก็มักจะล้มเหลวนะฮะ รับราชการก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะก็จะทำให้เสียคนเสียงานด้วย พอมีดีอยู่บ้างก็คือรู้จักวิธีใช้คนนั่นเองนะฮะ เมื่อวัยเด็กเนี่ยมักจะเร่ร่อนนะฮะระหกระเหินเดินทางตลอดเวลา กระทั่งเติบโตต้องนะไปได้ดีในที่อื่นหรือว่ามีอำนาจวาสนาในที่อื่นๆนั่นเองครั้นถึงวัยชราจึงจะมีเกียรติยศ แล้วก็ชื่อเสียงมีทรัพย์สินนะมากมายนะฮะนี่คือตอนวัยชราแล้วนะครับ ท่านที่เกิดปีวอกนะครับเกิดในเวลากลางวันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับหากเกิดในเวลากลางคืน แต่จะมากด้วยอารมณ์นะครับทางเพศ แล้วก็กิเลสตัณหาคือไม่รู้จักอิ่มในกามารมณ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับท่านว่าผู้เกิดในปีนี้หาก ไปอยู่สารทิศถิ่นฐานบ้านใดก็แล้วแต่นะครับควรเอาผ้าแพรสีนะตามวันเกิดนะผูก ล้อมรอบที่ต้นขนุนแล้วก็บูชาดูนะครับจะอยู่เย็นเป็นสุขและก็จะมีลาภมีผลดีก็ต่อครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ นี่คือคำพยากรณ์โดยทั่วไปของคนที่เกิดปีวอกและปีลิงนะครับต่อไปท่านที่เกิดปีวอกแล้วก็เกิดในเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับ ท่านว่าเป็นคนที่เลี้ยงยากสักนิดหนึ่งนะในวัยเด็กเนี่ยจะเป็นคนขี้โรคด้วยร่างกายจะอ่อนแอ รอดตายก็หลายครั้ง แต่เป็นคนกล้าหาญไม่ค่อยจะกลัวใครนะครับรับราชการดีชอบทำงานรับอาสาเจ้านายจนตัวเองเนี่ยบางทีก็แทบตายเลยทีเดียวเหนื่อยนะฮะ ประกอบอาชีพการเกษตรเลือกสวนไร่นาทำมาค้าขายติดต่อธุรกิจส่วนตัวไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ครั้นย่างเข้าสู่วัยชราก็จะมีความสุขสบายนะสำหรับคนที่เกิดปีวอกในเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับ ต่อไปคนเกิดปีวอก ประจำเดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนนะครับนะเกิดในเดือน3เดือนนี้ด้วย ท่านว่านะครับมักจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนละมุนละม่อม แล้วก็โอบอ้อมอารีนะซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีต่อผู้บังคับบัญชาทีนี้ถ้ารับราชการเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหากันยาและก็กรกฎานะครับแต่เกิดปีวอกด้วยนะครับก็จะทำให้เจริญก้าวหน้าได้รวดเร็วด้วยถ้าเป็นชายมักจะเป็นคนเจ้าชู้หลายเมียหน่อยและเป็นหญิงมักจะมีเสน่ห์เป็นที่ ถูกเนื้อต้องใจของเพศตรงกันข้ามเลยทีเดียวนะครับนะคนปีวอก3เดือนนะครับกรกฎาสิงหากันยา ต่อไปคนปีวอก นะแล้วก็เกิดในเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะครับ3เดือนนะฮะ ท่านว่ามักจะมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวมีบริวารมากข้าทาสหญิงชายช้างม้าวัวควาย นับไม่ถ้วนในรับราชการเป็นตำรวจทหารจะดีนะครับ จะก้าวหน้าเลื่อนยศชั้นรวดเร็วและทำกิจการใดๆเนี่ยก็พอปานกลางนะครับนี่คือคนที่เกิดปีวอก3เดือนนะครับตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคม ต่อไปคนเกิดปีวอกแล้วก็เกิดในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และมีนาคมนะครับ ท่านว่าเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเจรจาเชื่อถือได้มีความซื่อสัตย์สุจริตรับราชการจะก้าวหน้ารับอาสาเจ้านายจะเป็นเลิศนะครับเลือกสวนไร่นาทำสวนทำนาก็จะมีผลพอประมาณหากทำการค้าขายธุรกิจส่วนตัวแล้วก็จะสามารถหาทรัพย์เลี้ยงตัวได้อย่างสบายเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นวันดี เดือนที่ดีด้วยนะสำหรับท่านที่เกิดในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับแล้วก็เกิดปีวอกด้วย ต่อไป เป็นการทำนายลักษณะวันของท่านที่เกิดในปีวอกนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์กับวันเสาร์นะ2วันควบเลยนะครับวันอาทิตย์กับวันเสาร์แล้วก็เกิดในปีวอกด้วยท่านว่าผู้นั้นมักจะเป็นคน ที่หัวดื้อหัวรั้นสักนิดนะครับใจคอจะโหดเหี้ยมดุร้ายมักอภัพที่ทำมาหากินนะครับที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนั่นเองถ้าเป็นชายมักจะอภัพเรื่องคู่ครองนะเป็นหญิงจะได้ดีเป็นทั้งถึงคุณหญิงคุณนายเลยทีเดียวนะครับแต่มักมากในเรื่องของกามารมณ์มากคู่หลายผัวนะ แล้วต่อไปก็คนเกิดปีวอกแล้วก็เกิดในวันจันทร์นะครับท่านว่าผู้นั้นจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาบารมีดีหากรับราชการจะได้เป็นนายคน อุปนิสัยซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่คิดคดโกงใคร จะเป็นคนที่พร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองและก็บริวารแต่มักไปตั้งหลักปักฐานได้ที่อื่นในแดนไกลนะครับไม่ได้อยู่กับที่กับตัวเองนะครับนี่คือคนที่เกิดปีวอกในวันจันทร์ ต่อไปปีวอกเกิดวันอังคารนะครับ ท่านว่าผู้นั้นมักจะเกิดถ้อยคดีความขึ้นเป็นประจำนะจะอยู่ที่ใดมักจะไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่จะมีแต่เรื่องมารบกวนใจให้ร้อนรนกระวนกระวาย แล้วก็จะมีศัตรูมากเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อุปนิสัยก็ไม่ซื่อตรงกับใครเท่าไหร่นักนะครับมีโอกาสต้องโกงทันทีเลยว่าอย่างนั้นเถอะ มักได้รับโทษทันทำอาชีพใดๆนะครับไม่ว่าจะรับราชการธุรกิจการค้ามักจะมีอุปสรรค มีแต่ทางขาดทุนนั่นเองนะครับถือว่าแหมวันอังคารปีวอกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ก็อีกแล้วครับท่านผู้ฟังครับก็อาศัยเดือนดีปีดีนะแล้วเวลาตกฤกษ์ตกฟากดีก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปคนปีวอกท่านเกิดที่วันพุธนะครับวันพุธท่านว่าผู้นั้น จะมักมีเรื่องเดือดร้อนใจไม่เว้นแต่ละวันแล้วครับถ้ามีคู่ครองก็อยู่ด้วยกันไม่ค่อยยืดไม่ค่อยยาวนะไร้ญาติขาดมิตรทำมาค้าขายทำไร่นามักจะถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบนั่นเอง แต่อุปนิสัยชอบคบนักเลงไฟต่ำนะฮะมักหันหาทางมิจฉาชีพนะก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับถ้ารู้ตัวแล้วก็อย่าไปปฏิบัติตามก็แล้วกัน นะต่อไป คนที่เกิดปีวอกในวันพฤหัสบดีท่านว่าผู้นั้นมักจะ ตกระกำลำบากในวัยเด็กนะต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่เมื่อเติบใหญ่วัยโตขึ้นมาวัยชราจะมีอำนาจวาสนาแล้วก็จะมีทรัพย์สินพอสมควร เป็นชายก็จะมีอำนาจวาสนาเช่นเดียวกันเป็นหญิงก็จะได้เป็นคุณหญิงคุณนายแต่จะลำบากใจสักนิดหนึ่งนะครับต่อไปคือคนปีวอกเกิดวันศุกร์นะท่านว่าผู้นั้นมักจะเป็นคนใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วรับราชการงานหลวงจะได้ดีมีคนยำเกรงประกอบธุรกิจส่วนตัวมักหาพวกยากนะทำเลือกสวนไร่นาหรือว่าค้าขายก็ปานกลางอุปนิสัยมักจะเป็นคนเจ้าสำราญสักนิดหนึ่งฮะชอบสนุกสนานเฮฮาไสวนากับคนโดยทั่วๆไปนักท่องเที่ยวนักกินอะไรทำนองนั้นนะฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับพรหมลิขิตให้ชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นเพราะเราเกิดในฤกษ์ต่างๆนั้นไม่เหมือนกันนะครับถ้าท่านต้องการให้เราทำนายเป็นบุคคลนะฮะก็คอมเมนต์ส่งวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดมาให้เรานะครับเราจะทำนายให้เป็นบุคคลนะครับครับสำหรับคนปีวอกขอบพระคุณและสวัสดีครับ